นวลไม่มีบทอ่ะ อ่ะเด็กๆเป็นไงคะ ได้ของดีใจไหมคะ ดีใจค่ะ แล้วจะเอาไปทำอะไรคะของนั่นน่ะ เอาไปทำอะไรดี กิน แบ่งกันนะคะ อย่าแย่งกันนะคะ นะ แล้วก็เอาไปเล่น เอาไปสนุกทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะลูก แล้วก็ยังมีกองกลางอยู่อีกนะคะที่เป็นนม นะคะ เดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่แบ่งให้ทีหลัง โอเคไหมคะ แล้วถ้าน้องคนไหนได้ของไม่ครบนะคะ เช่น รถแมคโครเนี่ยใครไม่ได้ ก็แบ่งๆกันเล่นนะคะ ของเล่นแลกเปลี่ยนกันเล่นนะคะ โอเคไหมคะ ค่ะ ค่ะ อ่ะถ้างั้น ถ้างั้นเดี๋ยวขอเสียงพวกเราหน่อย อยากให้เด็กๆ กล่าวคำขอบคุณ พี่ๆที่มาเยี่ยมพวกเราหน่อยดีไหมคะ ดีค่ะอ่ะถ้างั้นถ้างั้นลองวางของลงก่อนได้ไหม อ่าอยากเห็น อยากเห็นไหว้สวยๆของพวกเราเนาะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะนับหนึ่งสองสามแล้วพวกเราขอบคุณพร้อมๆกันนะคะ ยกมือไหว้สวยๆด้วยได้ไหมคะ โอเคนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยน่ารักจังเลย เป็นเด็กดีมากๆนะคะ